รีบไปไหน รีบไปไหน ชื่ออะไรเนี่ย อ๋ออยู่บ้านแม่ครับ ว่าไงแฟมครับว่าไงเออ เฮ้ยไปร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงไปนี่ก่อนดิไอ้พวกมือทองอ่ะ เออเดี๋ยวพี่กำลังไปเออ ทำไมวะทำอะไรอีกอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย แค่นี้แค่นี้
ว่าไงครับพี่เต๋า ครับ เราหาสองแก๊งเลยใช่ไหมเฮียตอนนี้
ใช่
หาสองแก๊ง เรียกอะไรนะ
เฮียโจ๊กรถบังไม่ออก เฮ้ยไอ้โจ๊กยอมรถบังไม่ไปเขาออกเพื่อ โทษทีโทษที เฮียโจ๊กมันสนว่ะ ล่าสุดจะแทงหมอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยสนได้ไหม อ๋อไม่ใช่ ต่อให้มันเป็นพวกใครก็ไม่ต้องไปแกล้งเขา ไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำอีก ใช่เหรอ แยกไปเลยจะที่ไหนแยกไปเลย
เคสเดียวมันรอบยากนะ
ยาว
เดี๋ยวรอบยาก ผมว่าตอนนี้เขาน่าอยู่ในแก๊งสองคน น่าจะรวมกันอยู่ ก็เป็นเคสเดียวอะรอบยากผมดีกว่า เราตอบว่า เดียวต่อเรา จะเริ่ม เดียวใช่ไหม
เล่น
ครับ
เออเราไม่ต้องเก็บถ้าเราไม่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 ได้มีอะไรไม่ต้องเก็บ
เราแค่ cover พอใช่ไหมพี่
ใช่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 
เอาหนึ่งโจ๊กห้าหกหก ห้าหกหกครับ ห้า โอเคขอบคุณครับ
ให้ผมใช่ไหม พี่เฉิน พี่เฉิน
เออ
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าตำรวจมันไล่เยอะเดี๋ยวผมแยกแล้วตีมังกรแล้วจะได้ลากหลายๆเคสนะ
เออเอาเลย
โอเค
เอาของก็
เอามาเอามา
โอ้ยพี่เจ
เตรียมชุดเตรียมรถอย่างเดียวพอ
ตัวเต็ม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวหารถไปเองไปเลยไปเลย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้โจ๊กไปด้วย
เอาไปไหนจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยเอางั้นงั้นงั้นเอากล่องซ่อมแป๊บนึง เอาชิบหายแล้วขอโทษ
ไม่
เอากล่องซ่อมแป๊บนึงไม่เขียนแล้วแป๊บนึง
แค่นี้เลย
หกเก้าหกเก้าเอ้ยเก้า
ไอชาเหลืออันเดียวพอดีเลย
ไปแล้วมามาหกหกไปแล้วมา
ฮะฮะหกอะไร
ต้องเติมน้ำมันก่อนน้ำมันจะหมดนะ โอเค ขอโทษครับ
เฮ้ยโจ๊กเดี๋ยวนี้มันห้ามลากเฟกแล้วเหรอแบบว่าเช่นพวกเดี๋ยวทำแล้วหนึ่งเคสอีกไปอีกทาง
ในเคสไปอีกทางคือใครพวกเดียวกันเองเหรอ
เออเช่นพวกแทงพวกเดียวกันเองแล้วมันลากไปทางอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็ไม่ควรนะแค่นั้นเองมันไม่ได้มีกฎเขียนไว้แต่มันแค่ไม่ควรทำมันมันเหี้ยไปหน่อย
เออก็อย่าเลยโอ้
ให้ซ่อมรถเลยไหม หรือว่าเราเข้าไปซ่อมในเมืองระหว่างรอ
ได้หมด
เอาไงพี่เขียนเอาไง
เข้าในเมืองก็ได้มั้งโจ๊กหรือว่าเรียกช่างดิ
ซ่อมในเมืองดีกว่า
ไม่มีคนข้างหลังจอดพังอยู่เขาอาจจะเรียกช่างมาแล้วอ่ะลองขับไปแล้วกลับไปดูดิ
เอาโอเคก็รอรอขึ้นรถเลย
พี่ไปรับพี่บอกแล้ว จะไปทำงานเหรอ
ใช่
เออเออรอทำงานได้เลยอุ้มแล้ว เออ มาเลย
คือพี่มีแฟนยัง
อยู่ตรงไหนคะขอว่าหนึ่ง
กำลังเข้าเมืองเส้น
เฮ้ย
กำลังจะผ่านที่ผ่านที่เก็บบัวแล้วผ่านที่
ผ่านที่รีดนมเข้าเมืองใช่ไหม
ใช่ครับผ่านแล้วครับผ่านละ
วันนี้ตำรวจใช่ไหม
ตำรวจครับใช่ครับผมตำรวจไล่หลังพวกผมอยู่
อ่าไล่สองทำไมอ่ะ
ก็ผมอยู่กับพี่โทนี่ไงพี่ผม
อ๋อโอเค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 พี่ว่าโทนี่ไปคนเดียว เอ่อเออสองไม่ต้องวางอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอีกพูดต่อเรื่อยๆเลย ยกกลับไปเรื่อยยกกลับไปเรื่อยทางทางเออทางทางนม ไอ้ทางวัวไอ้ไอ้หมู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 
เอากลับรถกลับรถไปทางหมูไปทางหมูไปทางหมู
หมูเข้าเมืองหมูเข้าเมืองเนี่ยมาแล้ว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  บางหลังให้น้องไอ้โจ๊กบางหลังให้น้องนะ
รู้เรื่อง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  โอ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ย แม่งเมาอยู่มาเซฟเมาอยู่
มีเรือเท้าลากสีแดงอยู่ด้วย
สวนเมื่อกี้แล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราเราจัดการฝั่งเราพอ
โอเคฮะ
ขับรถเก่งมาก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมออุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ขับรถเก่งมาก
นั่นไงนู่นไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงดูดิดูดิเห็นว่าเอาอยู่หรือเปล่าดูดู
อะไรดูอะไร
ดูข้างหน้านั่นน่ะเห็นไหมล่ะ
ไหน
กันเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตาหรือตูดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขาลบเองนี่ พี่เห็นพี่เห็น สองโดนล็อกมือครับล่าสุดอะสองโดนล็อกมือ อืมมันวิ่งอยู่ตรงแถวล่าสุดตรงแถวตึกปูนอะลองดูบนสะพาน
คือเรารถพังเหรอหรือว่าอะไร
อืมไม่พังซ่อมแล้วแต่สองไอคนนั่งคู่อะโดนล็อกมือขวาโทนี่ก็
อ๋อโอเค ที่ขวาไปทางไหนวะเนี่ยหาขวาแล้วกัน
เราเล่าหน้าวัดใจคำทางหาจากคอแล้วอะ มันโดนล็อกมือ
อยู่เฉยๆไหมอยู่เฉยๆไหม
สองเป็นไงบ้างโดนล็อกมือป่ะ
โดนครับอยู่หน้าตู้พี่
อยู่หน้าตู้เหรอตู้ไหน
ตู้ตู้กระจกหน้าโรงพยาบาล
ตู้กระจกตู้กระจกโรงพยาบาลเก่า
ครับ
ไอ้โจ๊กตู้กระจกโรงพยาบาลเก่าโจ๊ก
ข้างล่างนี่ใครวะพวกเรา
ไปเถอะไปเถอะไม่ใช่ไม่ใช่ ตู้กระจก ตู้กระจกโรงพยาบาลเก่าตู้กระจกโรงพยาบาลเก่า มันก็ยื้อเข้ามาถูกวันจริงๆนะ
เออเนี่ยสิ่งเลย ถ้าสมมติว่าเพื่อนเรา เอาไหนอ่ะ
ไปแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่รถติดอยู่หน้าตู้แล้ว
รถติดอยู่หน้าตู้คืออะไร
ชิบหายแล้วมึง
น่าโดนแล้ว
ไม่อุ้มอุ้มคนเดียวแล้วทำไมเขาถึงมาตามเราว่าแล้วเรือทามแม่งตายหามันนะ
โอเค เรือทำได้ฟรีแล้ว มันต้องเลือกอะละคันอะ
เหมือนเรียกทำเขาช้ากว่าเราเฮียเพราะว่าเขาเพิ่งออกไฮเวย์ตอนที่ผมพิมพ์บอก
อ๋อ
ใช่เขาก็เลยตามชีวิตเราอยู่
ไม่จริงจะจะอุ้มต้องหลายคนเวลาเนี้ย มันตำรวจมันเยอะ
ก็ล่าดิ
เรียบร้อย เรียบร้อยบัตรอันเจลพร้อมหรือยังไปทำบัตรอันเจลไหม
ถามไอ้ต้องไป
ไปดูใจน้องหน่อยไหมไปดูใจน้องไหมไปดูใจพี่ ที่ไปขาด ถ้าสมมติคนเดียวต้องในเรืออย่างเดียว
อะไรนะ
ถ้าสมมติจะลากคนเดียวต้องเอาต้องเอาเรือไปถ้าบนบกไม่
ต่อเถอะ
ก็เลยพี่จะให้เอาเรือแหละแต่
ไม่รอดหรอก
บอกพี่
มันไม่ทันมั้งเห็นบอกเบิกเรือไม่ทันมั้ง
ไปเถอะ
ได้ยินปะ
เออเดี๋ยวเปิดออกมาดิ เบอร์มือที่สองมันเข้า